สวัสดีจ้า มาพบกันอีกแล้วพี่น้องจ๋ามาแบ่งปันความสดชื่นกันอีกแล้วจ้ามาสูดอากาศบริสุทธิ์ด้านนอกบ้านหน่อยนะคะ ตอนนี้หมอกหนาจะหมอกจัดเลยนะคะ ตกลงแบบว่ารู้สึกว่าเป็นเม็ดๆเลยค่ะ ที่บ้านสวนของเราในประเทศสวีเดนทางตอนใต้นะคะ วันนี้อากาศอยู่ที่0 องศาจ้ะไม่บวกไม่ลบนะ อากาศพอดีพอดีจ้ะ มาสูดอากาศบริสุทธิ์ด้านนอกหน่อยค่ะคุณเลมโบอยู่บ้านแกก็ก่อไฟนะ ในบ้านก็อบอุ่นจ้ะ นอกบ้านก็จะเย็นแบบนี้นะคะ เห็นพี่น้องหลายๆท่านนะบ่นว่าร้อนร้อนค่ะ ถือโอกาสมาแบ่งปันความสดชื่น ค่ะในวันที่ถ่ายคลิปนี้ก็คือเป็นวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 67 นะคะ คลิปก็อาจจะลงช้าหน่อยเพราะต้องตัดต่อเนาะ เฮ้ย มือเย็นเจี๊ยบเลยจ้า ใส่ถุงมือบางๆมานะคะ จาก จ้าก็เห็นหลายๆท่านบ่นว่าร้อนร้อนนะคะ ก็เลยมาแบ่งปันบรรยากาศสดชื่นสดชื่นจ้ะ หอมก็ถือโอกาสมาสูดอากาศด้านนอกด้วยนะคะ หมอกนะ แบบว่าลงเป็นเม็ดๆเลยค่ะ ในบ้านก็อบอุ่นนะคะ เพราะว่าคุณแลมโบ้อยู่บ้านก็ก่อไฟจ้ะ พาพี่น้องไปไหนดี เข้าสวนเปี่ยมสุขและสวนสร้างสุขคง ไม่เห็นน้ำแล้วมั้งคะเพราะว่า อากาศมันปิดเนาะ แต่ได้ยินเสียง น้ำซัดซ่าน บ้านคุณคิตเตอร์เปิดไฟที่หน้าต่างก็แสดงว่า แกไม่ได้เข้างานกะนี้นะคะ มีแสงไฟที่หน้าต่างบ้านขาวๆของผู้บ่าว ฝรั่ง อากาศบริสุทธิ์มากพี่น้องจ๋า โล่งจมูกมากจ้ะ มืด ลงไปไม่ไหวละ ไปก็ไม่เห็นสายน้ำจ้ะ พาไปไหนดี <laughs> โอ้ย เดี๋ยวพาเข้าไป สูดอากาศในสวนกันหน่อยจ้ะ วันนี้ก็เลยไม่ได้เข้ารั้วเข้าสวนนะคะ ก็ได้ทำคลิป ทำขนมจีน แกงเขียวหวานนั่นแหละค่ะพี่น้อง แล้วก็ได้พูดในคลิปเนาะว่า อากาศแบบว่าแบบนี้หนาหมอกหนา <laughs> ลิ้นสั่นแล้ว หมอกหนา แต่เดี๋ยวพาเข้าไปในสวนนิดนึงนะพี่น้องไปสูดอากาศบริสุทธิ์ในสวนกัน เดี๋ยวไปดูว่าต้นกุหลาบพันปีของเราเป็นยังไงมั่งที่ปลูกใหม่จ้ะ ก่อนจะเดินเข้าสวนก็มาเก็บบรรยากาศตรงนี้ก่อน ไฟแจ่มมากเลยค่ะ <laughs> ไฟแจ่มมากเลย ในบ้านนะคะ ไป เข้าไปในสวนแป๊บนึงจ้า เดี๋ยวพาไปดู กุหลาบพันปีของเราเป็นยังไงบ้าง <laughs> ตอนนี้แบบว่า จมูกเย็นเจี๊ยบเลยค่ะ มองไม่เห็นแล้วกุหลาบพันปีของเราจ้ะ โหได้ยินเสียงน้ำจากสวนเปี่ยมสุขพี่น้อง ชื่นใจมาก นี่จ้า มองไม่เห็นจ้ะ นิดหน่อย โหสุดยอดสุดยอด สดชื่นที่สุดเลย โอ้โหลูกปลา ขึ้นมาแบบตัวแดงเต็มเลยจ้ะ มองไม่ค่อยเห็นใช่ไหม โรงปลูกผักหรือว่าเรือนกระจกหรือว่า แว็กฮูสนะคะก็ เป็นไฟพลังงานแสงอาทิตย์นะคะขนาด ไม่มีพระอาทิตย์นะคะ <laughs> ก็ยังอุตส่าห์ ส่องแสงให้จ้ะ เห็นไหม มีรถลาวิ่งนะคะ <laughs> อากาศบริสุทธิ์มากๆจ้าสูดครับโอโซนเข้าปอดลึกๆ โอ้โห นี่ขนาดมืดๆนะ หอมก็ยังมองเห็น ต้นนะ อะไรนะ <laughs> หนาวจัดจำชื่อต้นดอกไม้ไม่ได้ ทุพรอนอ่ะเขาเรียกอะไรนะทิวลิป มองเห็นแบบว่า ใบเขียวเลยค่ะโหมุมนี้ก็ได้อยู่นะคะ เดี๋ยวขอภาพหนึ่งนะ โอ้มีความสุขมากเลยได้ยินเสียงน้ำ ที่ฝายน้ำล้นในสวนเปี่ยมสุข ดัง โอ้พี่น้องจ๋า เมืองในหมอกของแท้เลยจ้ะ <laughs> สวีเดนนะจ๊ะ คิดว่าอยู่แม่ฮ่องสอนบ้านเฮาเนาะ คิดว่าอยู่แม่ฮ่องสอนบ้านเฮากา ป่ะ เดี๋ยวขอเข้าบ้านก่อนนะ พาพี่น้องมาสูดอากาศบริสุทธิ์ ได้ไม่กี่นาทีหรอกค่ะ เพราะว่ามันหนาว <laughs> คุณเลมโบ้บอกว่าอย่าออกไปนานนะ <laughs> จ้าพี่น้องจ๋ารับความสดชื่นไปพร้อมๆกันนะจ้า ใครที่บ่นว่าร้อนร้อนค่ะ ขอให้ติดตามชมคลิปอย่างมีความสุขจ้า ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ